แม่งยิงไป40ตัวไอ้เหี้ยตาย3 10 1ใน Ascendant 3มึงคิดว่าไงวะจอ
โหดไง
มึงว่าโปรหรือไม่โปรวะ
ใครฟังไหม
ไปนั่งดูคลิปไงเฮียเขาเจอโปร แม่งยิงไงไป40ตัวตาย3 assist 1
Revealing area.
แน่นอนอยู่แล้ว
ใน Ascendant 3
professional
เพื่อ professional ก็ทำไม่ได้วะ
บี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 
No peeking.
โอ้ยอยู่โดน
Tidy.
Spike planted.
โดนหมด
One enemy remaining.
โอ้ ยไปเลยเล่นนาน
เอ็ดกูเฮีย อืม
Come into the unknown. Scanning ahead.
เอ้ย
เอ้า
เอ้า ทำอะไรต่อ
โอ้มันติดลืม ตัว
อยู่ตลกดิ
ว่าเล็งดีแล้วนะ
Deploying drone.
Reloading.
เฮ้ย
Enemy tagged.
สาม
You're right.
อื้อหือเฮียผงแฟดเฮียเต็มไปหมด เอา
One enemy remaining.
อู้หู
Spike down A.
ทำไมกดดูโอ้ยกัดเฮีย
30 seconds left.
กัดจ้อไก่บิวกูต้องเป็นคนแบกตลอดเลยวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยทีมแม่งโง่เกิน ว่ะ
Still in sight.
บอกแล้วอีโรกูต่
อ่ะเหี้ยแม่
ำมัน39อ่ะ39 บาท
อะไร39 บาทวะ
เดน่าเอ้ยไม่ใช่ตัวว่า
Revealing area.
อ่า
In here.
อ๋อ
น่าโดนเลย
เรียบร้อย
Ugh. Still in sight. Dropping smoke.
เฮ้ย เฮ้ยโดนโดนโดน
Reloading. Reloading.
โอ้ย
Reloading. Yeah.
เออ มาดิ
มี Vandal ปะวะ
Scanning ahead.
Last player standing.
โอ้โหยิงไม่โดนไอ้เหี้ย จอออกมาเก็บ Vandal มา
อุ้ยโอ้โหแม่งมาโดดมาตัวเดียว
Revealing area. Take flight.
Right here.
Enemy mark.
โอ้โหแรมสามตัว
Dropping a smoke.
มีอะไรขายไว้ในนั้นอ่ะ
Shock dart.
YP สำเร็จไอ้เหี้ย
Spike down A.
Like I never left.
โอ้โห โอ้โหธนูที่กูยิงไปไม่โดนเลยตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยหลังกล้องเมื่อกี้ตุนหน้ามึงเลย เออ
Don't get back up, sweetheart.
Rip and tear.
Revealing area.
Flash placed.
เอ้ากูสโมกให้เล่นไม่เล่นไอ้เหี้ยเสียดาย
Reloading.
และเตรียมตัวกระโดด
Reloading.
ใน3 2 1
Here.
landing
เข้ายัง
ยัง
Scanning ahead.
Spike down A.
อยู่นู่นสาม
อะไรวะเนี่ยโอ้โห ยิงหัว
โอ้ตัดเลยตัดเลยคัด
30 seconds left. 10 seconds left.
Cutting their vision.
เฮ้ย
มึงวางหลอกวางจริง
Last player standing. Spike down A.
โอ้ยเหี้ยนิดเดียว
เหี้ยถ้ามันบุกอย่างนี้เรากันไม่ได้ เรากันได้น้อยเรากลัวเราสวยแล้ว
Scanning ahead.
ลองไม่มีเลย อ่ะ มาแล้ว
Fire in the hole!
โอ้ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
Spike planted.
That's a kill. Have a kill. My ult is ready.
เฮียตูดเอาว่า
Refreshing.
Last player standing.
หมดเลย
Revealing area.
Barrier.
บีบี
น้องพี่เก่ง
Reloading.
ว่าโดนอีก
ลอง
Take flight.
เช็ค
Enemy mark.
Reloading.
Reload. Enemy spotted.
Revealing area.
B.
I am the hunter!
Your duty is not over.
โอ้โห
Spike planted. One enemy remaining.
You had your fun.
ตัวนี้ 80
My turn. Enemy spotted B.
Last player standing.
โอ้โหกูยิง
One enemy remaining.
Like I never left.
Last player standing.
เอ๊ะไม่ได้จริงๆเหรอ
Clutch.
โอ้โห
Scanning ahead.
Fire in the hole!
Spike down A.
Deploying drone.
Reloading.
Enemy spotted.
Spike planted. One enemy remaining.
Shut down.
ไอ้กันเมื่อไหร่มาไม่อยากเจอผู้เฮี้ยนี่แล้วอะ
Scanning ahead.
Wall raised. Healing.
Take flight. Enemy tag. Shock dart.
No peeking.
วิ่งไปดู
เอ
Revealing area.
ใครเนี่ย
กูได้ยินเสียงกระโดดเมื่อกี้ เห็นด้วย
30 seconds left.
Cutting their vision.
Spike planted.
โอ้ยยิงแรงกูด้วย โอ้ยกูแตก
One enemy remaining.
Revealing area.
โดนบีโดนบี แลดบีแลดบี
Deploying drone. Enemy marked.
โกบี ไอ้หูตายแก
Still in sight.
Drop in a smoke. Enemy spotted.
Spike down B. One enemy remaining.
คนนี้เจ็บสุด
My
หนึ่งหนึ่งฮัทหนึ่ง ฮิตอะ
No charges left.
อยู่ดีๆก็ยิงไม่เป็น
ไปตอบโต้มันทำไมเลยเลน่าไอ้เหี้ยสงสัยทนไม่ไหว
Scanning ahead.
Wall raised.
Spike down A. One enemy remaining.
เออเฮีย อย่างนี้ดูว่า
รีพอร์ตดิ
เอาเพื่อนไว้หรือเปล่า
Scanning ahead.
เหี้ยรำคาญว่ะ
ตัวบีตัวบี
Take flight.
ขอมากกว่านี้ก็
และ
สองตัว ขออีกได้ไหม
Fire in the hole!
ไม่เปิดเลย
โคตรเหี้ย
เห็นนะ
โอ้ยเหี้ยหนึ่งแม็กหนึ่งตัว
ตัดเลยคัดเลยคัด
อะไรวะ
Many enemies B.
โอ้โหยิงไม่โดน
Spike down B.
โอ้โห
One enemy remaining.
ไอ้นั่นโดนลูกหลง
Careful here.
ไม่ได้เล่นมา5 วันเองได้ขนาดนี้เลยเหรอ
Blinding crack. Good hit.
ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
Revealing area.
Dropping smoke.
Out of charges.
นี่เสียงเหมือนข้างหลังเลยไม่มีใครเข้าไปกับเลน่าเลยเอ้า
กำแพงไอ้เหี้ย
Enemy spotted B.
เออตรงไอ้สัส
Spike down B. Last player standing. One enemy remaining.
เออ
จอมีไอ้เหี้ย Sheriff แหละ
อาเคน
โยนมาโยนมา อ้าวไม่ทันละ
โอ้
Reloading.
จออย่าทำงั้นเดี๋ยวก็ตายหาเหี้ยแม่งเล็งกันหมดเลย
Here.
ลิงเสกอะนะ
เออไอ้เหี้ยแม่งซูมเล็งเหมือนมึงเมื่อกี้เลย
Here.
อะไรมันเจอ
เฮ้ยมีตัวนึง เจออะไรวะ
ไม่รู้มันติ๊กเหี้ยอะไรมันล็อบบี้ อะ
Scanning ahead.
มันอยู่หน้าซ้ายกันหมดเลย
Down.
อย่ายิงมั่วครับเดี๋ยวโดนกู
ไม่เข้าสักทีละ
Barrier created. Reloading. Reloading. Plant the spike.
Shock dart.
อย่ากดนะ
Spike planted.
Here. Enemy removed.
One enemy remaining.
Scanning ahead.
โอ้ยิง
Can I trade my powers and
เหี้ย อีแม็ก
โอ้อะไรวะ
invincibility?
Flash placed.
อย่ากดนะโว้ย
Redundant.
Wall raised.
Revealing area. Found them.
Reloading.
สวย
Reloading.
โอ้สองตัว
อ๋อจอใจเย็นเพื่อน
One enemy remaining.
Reloading.
Right here.
ในซ้ายตัวท้ายอ่ะ
Be at rest.
Reloading.
โอ้โห กลัวเขาไม่รู้หรือไงว่ามาเนี่ย
ใครแม่งส่งเสียงอยู่ข้างหลังกูวะ
เศษ
Scanning ahead. Found them.
โอ้สองตัว Reloading.
Reloading.
Shock dart.
โอ้โหไม่จริงกูสักทีไหล
Neutralized.
Reloading เอ้ยยัง
My ult is ready.
For you.
Spike planted.
โอ้กูยิงไป144โคตรเฮียเลย
Deploying drone. Enemy tagged.
One enemy remaining.
Revealing area.
เชี่ยไอ้จอแม่งสุดยอดเลยว่ะ
ยอดอะไรมันเข้าแรม
แม่งโซว่าเมน เฮียมันสแกนเข้ารูพอดีเลยเนี่ย เออ
เออ
มันบอกว่ามันเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
There.
For you.
แล้วมันก็แบบว่าให้ขอปืนนะแต่ไม่มีใครขอ
ซื้อทำไมเยอะแยะเนี่ยแต่มันก็มายิงพวกกูอีก
Rip and tear.
Deploying drone.
ทำไมครับนี่
Enemy marked.
ดูจาก position ในการยืนของแม่งละว่าเราชนะละ
Reloading.
อุ้ยนั่นไง
Fire in the hole!
Revealing area.
อ่า จนได้ไม่เป็นกูล่ะ
Right there.
Gone.
ทุบกูด้วยวะ
เออเอ้า
Scanning ahead.
อยู่เอวะ
There.
I am the hunter!
เจอไหม
ได้ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ไว้เอ็กติ
Blinding trap.
Take flight. Enemy tag.
Still in sight.
Defeated.
เฮ้ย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 หลบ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 
Reloading.
One enemy remaining.
กูทำได้ไง
Nice job.
เฮ้ยทำได้ยังไง
Attackers win.
เฮียทำได้ยังไง
Satisfied.
Your duty is not
Well done.
มัน
over.
ดูด็อกเดย์หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยจังหวะหลบกระสุนเมื่อกี้ แม่งอย่างเทพ